ติดตามกันค่ะสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ ตรงจุดนี้เนี่ยทางชาวบ้านให้ข้อมูลกับเรานะคะว่าเริ่มมีน้ำหลากขึ้นมาบางส่วนก็คือล้นข้ามถนนด้วยแล้วเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของตรงนี้ก็คือพื้นที่หมู่ 12 นะคะ บ้านโสก อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะคะ จะเห็นได้ว่าเถียงนาแล้วก็พื้นที่ เกษตรถูกน้ำท่วมอยู่นะคะ ตอนนี้ ทางชาวบ้านก็บอกว่าฝนเนี่ยตกหนักต่อเนื่องมานะคะ 3 วันติดๆก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ มีบางส่วนที่อาจจะขนย้ายเข้าของทัน แต่ว่าบางส่วนเนี่ยที่น้ำมาแบบเมื่อคืนตรงจุดนี้ก็ขนย้ายเข้าของไม่ทันนะคะ กี่โมงคะ
ประมาณตีห้าดิ เนี่ย
โอ้น้ำเพิ่งมาเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
เพิ่ง
แล้ว
มาแต่บ้านหินกอง
ค่ะ มีอะไรเสียหายบ้างทันไม่ทันยังไง
มีมอไซค์ กองอยู่ในนี่มีหมื่นละ
เอาออกทันไหมคะ
เสียหาย เอาออกมาทัน
ไม่ทันหนึ่งคัน
ครับ
แล้วมีอะไรอีกคะ
มี
ที่ไม่ทัน
พวก เครื่องซักผ้า แล้วก็พวกดางพวกอย่าง
ค่ะ
ครับ
อืม น้ำมันมายังไงมาทางไหนอันนี้พอจะทราบ
มาทั้งหินกอง ตำบลในบง
ค่ะ จะมาไว
ครับครับ
มันขึ้นยังไงบ้างคะระดับน้ำ
มันก็ขึ้นมานี่เราลวดไปเบิดเลย
ก็คือแบบแผ่เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
มันนั่นมันหมาเนาะมันเจ็บเพราะทันเนี่ยหัวใส่แต่จูผ้าน้ำหมาด้วยนะ
ค่ะ
ติดบ่ได้เลย
มีอะไร
เพราะว่ามันหมาแบบยังไงล่ะเฮ้ยมันตั้งตัวบ่ได้เลยนะมันหมา วือวือวือหมาเนี่ยเอาอย่างบ่ทันเลย
ค่ะ
เก็บอย่างบ่ทัน
อืม แล้วน้ำมันมาจากทางไหนยังไงบ้างคะ
มันก็มาแต่ หูกระแตคุณน่ะมาเรื่อยๆมันตกแหงไงวะเนี่ย
ค่ะ
มาจากหูกระแตมาจากเขามันเป็นเขาน้อยอยู่เนี่ย
ค่ะ
ปีนี้แห้งก็ทุกเที่ยวเลยเนี่ย
อืมแรงกว่าทุกเที่ยวเลยเนี่ย
ยัง ฝนตกหนักมันกับหมาวือวือโลดมันก็ได้อย่างแล้วได้เสียผักข้าทิ้งเลยเนาะ